ก็มีคนถูกช่างก็ถูกครับ
ช่างก็ถูก
ช่างก็ถูก
ครับ
แต่ช่าง คือมัวแต่เนาะมัวแต่อพยพก็ไม่ได้ซื้อเลขเสาเมื่อคืน
ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่องขุมทรัพย์พญานาคเพชรอีสานนิวเพจขุมทรัพย์พญานาค
มันออก
วันนี้เรามาตาม ต่องวดพี่ทัดคนเฝ้ากระท่อมละสังขารหลวงปู่นะครับเรามาตามเลขต่องวดเลยนะครับเพราะว่า กระท่อมละสังขารนะครับเลขออกปุ๊บหวยก็จะได้เลยนะครับจะได้ตัวเลขนะครับ เห็นว่าฝันดีแล้วทุกคนเห็นฝันดีแล้วนะครับจะปล่อยเลยนะครับ ไปดูว่าฝันจะเป็นตัวไหน นะครับเราไปตามไปดูพร้อมๆกันเลยครับสำหรับกับพี่ทัดคนเฝ้ากระท่อมละสังขารหลวงปู่ ตามไปดูเลยนะครับผมนะครับ คุณผู้ชมนะครับมาถึงแล้วนะครับพี่ทัด นะครับตอนนี้อยู่ที่กระสินไฟนะครับ อยู่ที่กระสินไฟหลวงปู่นะครับพี่ทัด นะครับ อ่าสวัสดีครับพี่ทัดสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับพี่
โอ้เฝ้าแต่กระสินไฟหลวงปู่เนาะ
เป่ากระสินไฟ
มีอะไรดีเนาะตรงนี้เนาะ
โอ้ดีมากมีของต่างๆนานาสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ในนี้หมด
อยู่นี่หมดเลย
ครับ
อ่ะสวัสดีครับพี่ทัดอีกเป็นทางการ
สวัสดีครับผม
เห็นว่าฟันดีแล้วปล่อยต่องวดเลย
สวัสดี เอฟซีทุกท่าน ครับก็ เหตุการณ์ยังไงก็ต้องฝันดีทุกงวดนั่นแหละ
ครับ
ผิดถูกอย่าว่ากัน
ครับฟันแล้วนะครับ ฝันว่าจะไงเนาะเราฟังฝันให้ เอฟ ซี ได้ฟังนิดหนึ่ง
อืมอันนี้คุยถึงเรื่อง ความฝันชุดก่อนก่อนเนาะ
ครับ
ความฝันชุดก่อนก็คือหลวงปู่ให้กวาดแต่ก็ไม่เข้า ก็ถือว่าไม่เข้าต้องขอโทษขออภัย เอฟ ซี ด้วย
ครับ
แล้วก็ถ้าพูดจริงๆคือหลวงปู่ให้ ให้ในป้ายแหละแต่เราเอาไม่ได้
อ๋อป้าย
ครับในป้ายวันที่แปด สองห้าสี่สาม
แปดสองห้าสี่สามเนาะ
ครับแล้วก็โอ สี่สองก็คือให้สี่สองช่วงนั้น
ครับ
ครับพลาดแต้มเดียวก็ถือว่าพลาด แล้วก็ถูกจริงๆก็คือเลขลาว
เลขลาวที่ไป
ครับ ในเสาอีกสามตัวเลย หกหนึ่ง
หกหนึ่ง
หนึ่งเจ็ด
หกหนึ่งหนึ่งเจ็ด
ครับ
วันนั้น
หนึ่งหกหนึ่งเจ็ด คือหนึ่งหก มันจะมีหกหนึ่งหนึ่งเจ็ด เลขในเสา
ครับแล้วก็
แต่ออกหกหนึ่งหนึ่งเจ็ดเอ้ยเจ็ดหกหนึ่งเจ็ด
แล้ววันนั้นเราก็มา
สามตัว
ยกเสาก็จุดธูปได้เลขไปลาวเลยเนาะ
ครับจุดธูป ไปลาวก็ศูนย์สี่เก้าก็ออก
สี่เก้า
ลาวครับออกลาวสี่เก้า
มีคนถูกอยู่เยอะ
ก็มีคนถูกช่างก็ถูกครับ
ช่างก็ถูก
ช่างก็ถูก
ครับ
แต่ช่าง คือมัวแต่เนาะมัวแต่อพยพก็ไม่ได้ซื้อเลขเสาเมื่อคืน มันออกเมื่อคืนช่างก็เพิ่งมา
ทำ
สานต่อวันนี้อีก ครับ
ฝันเมื่อคืนนี้บอกฝันได้เลขแล้ว
ฝันเมื่อคืนครับพี่เมื่อคืนก็ประมาณ สี่ห้าทุ่มก็ ไอชรบก็มาเดินมาดู
ครับ
เหตุการณ์เนาะเข้ามาดูใน กระท่อมละสังขารไปในวัดในหมู่บ้านก็คือเดิน ลานๆนี่แหละมา
ครับผม
ก็เลยได้นอนประมาณตีหนึ่ง นอนหลับ นิดหนึ่งงีบหนึ่งก็ฝันว่า ไปที่กระท่อมไม้พยุง
อ๋อ
ครับ
ครับ
ไปที่กระท่อมไม้พยุงก็มี ไปหลายคน ก็จำได้คนที่เคยกรีดยางอยู่ฝั่งทางโน้นชื่อตาน้อย
ครับ
ครับตาน้อยเหมือนตาน้อยที่พาหลวงปู่ไปโน่นนี่นั่นแหละ
ครับของตาน้อย
แล้วก็ มีพระอยู่ประมาณสองสามรูปอยู่ในกระท่อมละเอกระท่อมไม้พยุง แล้วก็ ลูกศิษย์ลูกหา พากันสูบน้ำสูบน้ำในสระใกล้กระท่อมไม้พยุง เอาปลานั้นมาทำเป็นจังหัน ทำเป็นจังหันลูก จังหันพระ อาหารเช้าอาหารเพล ก็เลยตีเป็นตัวเลขไปแล้วก็เอาปลาตอนนั้นมาต้ม
ครับ
แต่เป็นปลาซิวคือปลาเล็กๆขาวๆปลาซิว เอามาต้มเลยถวายจังหัน หลวงปู่แล้วก็ได้ยินคำอีกคำหนึ่งก็คือ ถวายออยซี่ ได้ยินแนวนี้
ได้ยินเลย
ครับถวายออยซี่
ถวายออยซี
ก็คือเลยเอาเอาเลขสี่มาตัวหนึ่ง
อืมได้ยินเลขสี่
ครับ ครับเลขสี่ คือกระท่อมหลังนั้นจะเป็นกระท่อมรุ่นปี สองห้าสามหก ผมก็เลยจับตัวเลขมาผมตีปริศนาให้ เอาเป็นเลข ที่ สองห้าสามหกก็ตัดสองห้าออกพอสองห้าออกแล้ว ก็เลยเอาสี่ สี่มาแทนก็ดูตัวเลขดีกว่า
อืม อ่ะโชว์ตัวเลขเลยครับทุกคนอ่ะ
ครับ
ดูดูนานก็เดี๋ยวจีดูครับ
ครับ
ตัวเลข
สี่นี้ที่ได้ยินว่าสี่
ครับ
สามหกก็คือกระท่อม ไม้พยูง แล้วเจ็ดสี่แปดนี้มาจากไหนเจ็ดสี่แปดนี้ก็คือเราไปกระท่อมฝั่งโน้นก็จะมี เลขที่เขาฉีด ดี ดี ที เขาจะฉีดเขาจะเขียน เอ เอ็ม สี่เจ็ดสี่แปด ก็คือพศที่เขาฉีด ดีดีที
ครับ
สี่เจ็ดสี่แปด
เจ็ดสี่แปด
แล้วข้างหน้ามันจะมีสามศูนย์ สามสองอะไรเห็นหมด ก็เอาเฉพาะข้างหลังเพราะเคยฝันครั้งนั้นเคยออก สี่แปด ก็เลยเอาเจ็ดสี่แปด กับสี่สามหกก็คือกระท่อมไม้พยุง
ครับเรา
สองห้าสามหก
เราจะเรียงขึ้นล่างก็ได้จะเป็น
ได้ครับ
สี่นะครับเรียงแบบนี้ก็ได้ครับ
ครับ
สี่เจ็ดแล้วก็สามสี่แล้วก็ หกแปด
ครับ
ก็ได้นะครับอ่ะ
แล้วก็ในรูปหลวงปู่รูปเหมือนหลวงปู่ก็จะมีหนึ่งหนึ่งสี่เก้า
ครับ
สี่เก้าก็คือแบบนี้ เราเอามาแบบนี้ สี่เก้า สี่หกตัวเดียวกัน ครับถ้าอย่างนั้น ก็ลองดูแค่นี้ก่อน
ครับ
ครับ
ทางความใจก็อาจจะตามโค้งสุดท้ายอีกครั้งหนึ่งถ้ามีนะครับแต่ว่าเราก็
ครับถ้าถ้า ถ้าเหตุการณ์ดีขึ้นก็จะตามอีกทีหนึ่ง
โค้งสุดท้าย
ครับ
ถ้าไม่ได้อพยพไปไหน
ครับถ้าไม่ได้อพยพไปไหนเหตุการณ์ดีขึ้นก็จะตามอีกทีหนึ่ง
ครับในช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงของอพยพด้วย
ครับ ก็ ช่วงนี้ก็ กำลัง ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
ครับ
ก็
ก็
ก็ถือว่ายังดีได้เลข เหมือนเดิมนะครับ ยังน้อยก็มีความสามารถ
<laughs> ครับ ก็อย่างน้อยก็คือนอนแล้วยังไงก็ต้องหลับบ้างไม่หลับบ้างฝันเล็กๆหน่อยๆก็ตีเป็นตัวเลขไปหมด
ครับก็ได้ เป็นตัวเลข
ให้ เอฟซี ได้ ตามดูงวดผ่านมาอันนี้ต้องขออภัยน้องงวดผ่านมา
ก็ถือว่าลดไปเนาะ
หนึ่ง สามเก้ากับหนึ่งศูนย์สามคือมันไม่เข้า
ครับ
ไปเข้าที่ตัวที่เราไม่เขียน
อืม
ครับตัวที่เรา
ครับ
ไม่คิดว่าจะออก สี่สอง ช่วงนั้นออก สองสี่เนาะแต่มาออกห้าสอง แต่เราก็ไม่ไม่คิดว่าจะออกห้าสอง
ครับแล้วจะถามอีกเรื่องหนึ่งตอนนี้ ให้ เอฟ ซี มาไหว้กระท่อมหลวงปู่ได้หรือยังตอนนี้
ก็ ก็ได้พี่ได้ไหว้ปุ๊บก็
กลับ
กลับ
รีบกลับ
ครับไหว้ปุ๊บก็กลับ
ครับก็ฝากนะครับก็มาไหว้ได้แล้วตอนนี้ก็ปล่อยมาไหว้ได้แต่ว่า
ครับ
ก็ต้องดูแลตัวเองด้วยเนาะครับเวลามา
ต้องดูแลตัวเองด้วยบางที
ฟังเสียงด้วย
ครับถ้ามีการปิดประตูเราก็ไหว้ข้างล่างก็ได้ถ้าผมปิดประตูคือผมไม่ให้ขึ้น
ครับตอนนี้ก็ด้านหน้าก็กำลัง
ครับแต่ศาลานี่ขึ้นได้ตลอด
ครับ
แต่ขึ้นแล้วดับเทียนด้วย
ตอน ครับดับเทียนด้วยนะครับ
ครับห้ามจุดไว้
แต่ แต่ตอนนี้กำลังทำ ก็
หลังคากสิณไฟ
หลังคากระสินไฟนะครับมาไหว้ก็อาจจะลำบากนิดนึงกำลังทำหลังคากระสินไฟ
ครับ ครับ
นะครับก็อีกสี่ห้าวันน่าจะเสร็จแล้วมั้ง
ครับก็น่าจะเสร็จก็เร่งอยู่ช่างนี่เขาทำเร็วอยู่
นะครับ นะครับก็เดี๋ยว
ครับ
ขอบคุณ เอฟ ซี นะครับที่เป็นเจ้าภาพนะครับทั้งผ่านพิทัศน์และทิศพันธ์นะครับอ่ะ
ครับผม
ก็ขอให้สำเร็จเราจะได้ทำพิธีถวายหลวงปู่ในช่วงวัน
ครับถ้าถ้าเหตุการณ์ดีขึ้นก็จะทำบุญวันที่แปดก็ ฉลองพร้อมเลย
วันที่แปด
ครับวันที่แปดกันยา
นะครับเป็นวันครบรอบละสังขาร
ครับวันละสังขารครับวันครบรอบ ก็คือผมตั้งใจที่สุดคือยังไงก็ขอให้เสร็จภายใน ก่อนวันที่แปดก็ก็ได้จริงๆครับ
ได้จริงๆนะไม่น่าเชื่อก็ต้องเชื่อนะครับ
ครับแต่อันนี้ก็ยังดูก่อนว่า ข้างบน สังกะสีจะเท่าไหร่แล้วก็สีอีกบางส่วนถ้าไม่พอยังไงก็ค่อยคุยกันอีกทีหนึ่ง
ครับ
ครับก็อันนี้ก็มีพี่คนหนึ่งก็คุยว่าจากนี้ก็แล้วแต่พี่ถ้ามีโอกาสก็มาเองเลยก็ได้
ครับมาเลยเนาะ
ครับ
ครับ เอฟ ซี อยากจะมาร่วมนี่ก็มาได้เลยไม่เป็นไรครับ
ครับ
ก็มาก็มาดูกันแล้วมาช่วยคิดว่าหลวงปู่ คิดว่าถ้าหลวงปู่อยากให้ทำยังไงก็เสร็จทุกอย่างนะไม่เคยไม่เคยไม่เคยมีว่ามันยังไม่เสร็จนะครับ
ครับ ครับ
นี่ช่างก็ว่างพอดีช่วงนี้เนาะ
ว่างพอดี
อบจบไปสามสี่วัน
<laughs> อาทิตย์หนึ่งพี่อาทิตย์หนึ่งไม่สามสี่วันหรอกอาทิตย์กว่า
อาทิตย์หนึ่งแล้วมั้ง อาทิตย์หนึ่ง อาทิตย์กว่า
ตั้งแต่วันที่ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบวันที่หนึ่งก็อาทิตย์หนึ่ง ก็ได้ทำวันที่สอง
ช่างก็มา
ครับ
อ่ะก่อนที่เราจะจบก็ขอฝากตัวเลขอีกครั้งหนึ่งมาดูโชว์อีกครั้งหนึ่งเอฟซีนะครับเพื่อเอฟ
ครับ ก็ดูอีกครั้งหนึ่งเนาะ
ซี นะครับนี้ต่องวดพิทัศน์นะครับ ต่องวดนะครับทุกคน ต่องวดย้ำว่าเราจะมีเลขปล่อยต่องวดทุกงวดนะครับจะมีเลขแบบนี้ตลอดนะครับ
ครับ
ให้ปล่อยต่องวดถ้าใครดูติดตามรับชมทางช่องจะรู้เลยว่า เลขนี้มีที่มาของกระท่อมละสังขารนะจะไม่มีก๊อปปี้ของใครมาเด็ดขาดไม่มีนะครับขึ้นไม่เคยมีประวัติด้วย
อันนี้ก็เริ่มสงสัยหลวงปู่เลยให้ไปที่กระท่อมไม้พยุงแล้วจะไม่รู้เป็นยังไงอีกต่อไป
คือเรา ครับ
ครับ
ไม่รู้เป็นยังไงเนาะ
ครับหลวงปู่อาจจะให้ไปยังไงอันนี้ก็ยังไม่ทราบที่มาที่ไป
ต้องรอรอติดตามอีกที่หนึ่ง
รอดูอีกทีหนึ่ง เหมือนกสิณไฟหลวงปู่เดี๋ยวก็ให้ก่อไฟหลวงปู่เดี๋ยวก็ให้ก่อไฟที่ไหนได้หลวงปู่ให้ทำหลังคาครับ
นะครับบางทีเลขอาจ
อันนี้ก็ถ้าพูดถึงว่าพอไหมก็ยังขาดเหลืออยู่นิดนึงขาดเหลืออยู่นิดนึงแต่ผมยังไม่กล้าบอกตัวเลขว่ามันจะเป็นยังไง
ครับก็ต้องติดตามเพราะการ
ครับก็ต้องดูหลังคาก่อนนะว่าเท่าไหร่
เพราะว่าการสร้างมันจะเป็นการแบบว่าไม่มันไม่ตายตัว
ครับ ไม่ไม่แน่นอนครับพี่ตัวเลขไม่แน่นอนบางทีอาจจะขาดสีอาจจะขาดปูนอันนี้ปูนก็น่าจะไม่พอต้องไปเอาอีก
ไม่ อืม
ครับ
ครับเราก็ต้องรอดูก่อนนะครับไม่เป็นไรทั้ง
ครับต้องรอดูก่อน
สีที่ถูกเลขไปเที่ยวต่างประเทศถูกก็รวมด้วยช่วยกันนะครับนะครับ
ครับ ก็ขาดขาดมาเยอะหรอกครับ
นะครับ
ก็ไม่เกินหมื่น
อ่า ครับอ่าสุดท้ายนี้พี่ทัศน์มีอะไรจะฝาก
ครับ
เอฟ ซี ไหมครับก่อนจบ
ครับอันนี้ก็อันดับแรกก็คือขอบคุณแอดมินเนาะที่มาร่วมทุกข์ร่วมสุขด้วยกันลำบากตรากตรำยังไงก็ด้วยกันมาม่าก็ด้วยกันเส้นหนึ่งคนละครึ่ง
ครับ
น้ำดื่มคนละครึ่งอันนี้ก็ลำบากตรากตรำกันมาอันนี้ต้องขอกราบขอบคุณเป็นอย่างสูงที่ให้ความสนใจในกระท่อมละสังขารหลวงปู่สวงคือหลวงปู่ให้มาจริงๆแล้วก็ขอกราบขอบคุณ เอฟ ซี ที่ได้ช่วยมาสร้างหลังคานี้ถึงแม้ว่าขาดตกบกพร่องขาดเหลือยังไงอันนี้ผมก็ต้องขออภัยก่อนเลขผิดงวดที่ผ่านมาก็ต้องขอโทษ เอฟ ซี ทุกๆท่านด้วยก็คือเลขที่ถูกคือผมไม่ไม่ได้เขียนคือตีปริศนาหลวงปู่ไม่ออกวันนี้ก็พูดไม่ไม่เต็มร้อยก็คือมันสั่นๆยังไงไม่รู้อันนี้ก็ขอให้เอฟ
ครับ
ซี ที่ดูชมแล้วก็ขอบคุณที่ให้กำลังใจคนอยู่ชายแดนก็ขอให้ท่านร่ำรวยร่ำรวยคิดสิ่งใดสมคำปรารถนาขอให้ประสบผลสำเร็จในสร้างหลังคาให้ปู่นี้ให้ประสบผลสำเร็จถ้าเหตุการณ์ดีขึ้นก็เจอกันวันที่แปดอีกทีหนึ่งวันละสังขารวันครบรอบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง
ค่ะขอบคุณพี่ทัศน์ครับผม
ครับผม
ต้องขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับขอบคุณที่ให้กำลังใจและก็ขอให้ทุกคนทุกท่านเฮงเฮงปังปังและรวยรวยนะครับสมดังปรารถนาทุกประการโดยเถิดขอให้ทุกคนทุกท่านนะครับมีโชคมีลาภกับกระท่อมละสังขารหลวงปู่สวงนะครับวันนี้ก็ตามตัวเลขพิทัศน์เป็นคือว่าต่องวดนะครับนะครับก็เดี๋ยวมาขอพรหลวงปู่ให้ เอฟ ซี ด้วยนะครับแอดอาจจะอธิษฐานจิตแบบคนเดียวเนาะอาจจะไม่ได้ลงคลิปให้นะครับนะขออนุญาตลำลากันไปนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับผม